วันนี้คุณยายพาทำต้มปลาร้าหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น หน่อไม้สดๆใหม่ๆกลิ่นปลาร้าหอมๆอร่อยมาก คุณยายก็พาไปตัดหน่อไม้หลังบ้านนะคะ เป็นหน่อไม้ของพี่บอยค่ะ คุณยายตะโกนบอกว่าขอหน่อไม้หน่อยนะ พี่บอยก็ตะโกนมาว่าเอาไปเลย เราก็จัดมาจุกๆเลยค่ะ สี่ห้าหน่อ นำหน่อไม้มาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำแล้วก็ต้มให้สุกก่อนค่ะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นหืน เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของเครื่องแกงค่ะ ใส่พริกไทยดำลงไป ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ ตำตะไคร้ให้ละเอียดแล้วก็ตามด้วยหอมกระเทียมกระชายค่ะ เครื่องแกงต้มปลาร้าหน่อไม้ก็จะมีสมุนไพรเยอะเลย ตำจนแหลกดีแล้วเราก็ใส่ลงไปในกะทิเลยค่ะ จากนั้นเราจะผัดให้กลิ่นหอมเลยนะคะ คุณยายใช้เป็นกะทิสดนะคะ ใช้มะพร้าวหนึ่งลูกค่ะ พอผัดเครื่องจนหอมดีแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลย เดี๋ยวเราจะผัดจนหมูสุกเลยนะคะ เติมน้ำล้างครกลงไปด้วย พอหมูสุกดีแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ต้มลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ต้มสุกใหม่ๆก็จะหวานกรอบอร่อย จากนั้นก็เติมพริกหนุ่มลงไปเลย เผ็ดตามชอบนะคะ ปิดฝาต้มต่อสักสิบนาที เติมน้ำตาลทรายลงไป ชอบหวานมากหวานน้อยก็ลองชิมดูนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ปรุงรสตามชอบดีแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆ เตรียมข้าวสวยร้อนๆรอไว้ได้เลย ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ